สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Tun Zilla X2 นะครับ ตอนนี้เรากำลังแอบมอง Enderman อยู่ และเราก็ได้ Ender Pearl ว้ายมันไม่กล้ากระโดดมาหาเรา โอ้โห ตบทีเดียวแตก ก็ดีนะอย่างน้อยก็ได้กลับบ้าน ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังครับทำไมผมได้อุปกรณ์พวกนี้ นี่นะครับ ก็คือ ผมขุดตรงเนี้ย ไม่ ฝั่งนู้นอะ แล้วก็ ผมไปแอบเล่นมานิดหน่อย นี่คืออุปกรณ์ที่ผมมี ก็คือว่า ผมจะลองครับ อุปกรณ์ที่ผมอยากทำดู
พี่คิดว่าพ่อปิงควรจะบอกความจริงกับอาทิตย์นะ
TNT ใช้ตั้งเยอะ
อาทิตย์จะได้สบายใจ
เอ๊ะ 4 อันเลยเหรอ
คิดว่าตัวเองเป็นหน้ากำพร้า และอีกอย่าง พ่อปิงจะได้ตะเคียนข้างกาย
ขาดอีกอันหนึ่ง ตามล่า creeper กัน โอเคครับ หลังจากที่ผมไปตามหา creeper มาตั้งนาน ผมลืมให้ดูเลยตรงนั้นน่ะเสาอากาศทุกคนจำได้ปะผมเคยสร้างไว้ หรือว่าผมไม่ได้อัดวะ ไม่รู้ก็ถ้าเกิดอัดก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมขี้ลืมอย่างเงี้ยแหละ มาทีนี้เราก็ craft TNT ได้ละ ขอดูก่อนอะไรที่ craft ได้อีก ได้แค่นี้ เอา TNT มา เอาไปเก็บดีกว่า เก็บไว้ ทำกระจกก่อน เราจะทำกระจกกันนะทุกคน ระหว่างรอผมก็จะ นั่งกินโอวัลติน แล้วทุกคนก็จะไม่เห็นผมกินนะ ผมจะตัดนะครับทุกคน โอเค โอเคมาทุกคนได้แล้ว ผมก็ไม่รู้นะ ผมจะเอามันมาทำไมทั้งที่ก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยกระจกอะ โอเคทุกคนเราก็ทำเสร็จแล้วนะตรงนี้ ก็เอาอย่างเงี้ยคลิปนี้จบเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน 4 นาทีพอดีบ๊ายบาย